สวัสดีครับเช่นเคยครับกับผมดรสมชายหัตถราครับในรายการ Thai at Five ครับและวันนี้ครับเรื่องราวที่เราอยากมาฝากท่านผู้ชมและเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับเราเราท่านๆนะครับวันนี้เรามาคุยเรื่องของเศรษฐกิจครับเศรษฐกิจช่วงนี้เป็นอย่างไรและจากนี้ไปเป็นอย่างไรเรามาติดตามชมครับสักครู่ครับ ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่รับทราบกันนะครับว่าวันนี้เราจะพูดเรื่องเศรษฐกิจนะครับแต่เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมีความสำคัญอย่างไรก็อย่างที่รู้กันครับว่าจากภาวะการเมืองก็ดีปัจจัยทางสังคมก็ดีแล้ววันนี้ครับมีผลกระทบกับเศรษฐกิจเราคงรับรู้ได้ว่าอะไรเกิดขึ้นและที่สำคัญครับก็คือว่าเราคงอยากรู้มากกว่าว่าอะไรในอนาคตจะเกิดขึ้นอย่างไรกับเศรษฐกิจประเทศไทยวันนี้ครับผมอยู่กับผู้รู้ครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ประภัสสร คำสว้ัสดิ์ครับซึ่งท่านเป็นหัวหน้าสาขาวิชาการจัดการคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับวิทยาเขตชลบุรีวันนี้ท่านอยู่กับเราซึ่งท่านเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วก็ได้ติดตามเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็วันนี้ครับท่านจะมามอนิเตอร์ให้เราทราบว่าอะไรจากนี้จะเป็นอย่างไรครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
อาจารย์ครับก็คงจะรับทราบกันนะว่าเรื่องของเศรษฐกิจเป็นเรื่องของปากท้องของคนทั่วไปนะครับได้ทราบว่าอาจารย์นี่ก็คงมีข้อมูลพอสมควรเลยเพราะเลยมีการติดตามนะว่าเรื่องของเศรษฐกิจจากนี้ก่อนหลังเป็นยังไงอยากให้อาจารย์ได้เล่านิดหนึ่งครับว่าเรื่องของเศรษฐกิจเป็นอย่างไรครับ
ครับผมขอบคุณครับก่อนอื่นเลยผมขอแยกเป็นสองประเด็นนะครับ
ครับ
ประเด็นแรกก็คือสภาวะการเศรษฐกิจก่อนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของสภาวะการก่อน การก่อนการที่คสช.เข้ามานะครับมีบทบาทเนี่ย ภาวะเศรษฐกิจบ้านเราค่อนข้างจะหดตัวครับสาเหตุหลักก็มาจากเรื่องของทางด้านเหตุการณ์ด้านการเมือง
อืม
นะครับ ซึ่งเราจะพิจารณาได้จากอัตราการเจริญเติบโตของรายได้ประชาชาติครับ เราจะเห็นว่าในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปีห้าเจ็ดเนี่ย อัตราการเจริญเติบโตของรายได้ประชาชาติเนี่ยลดลงมาเหลืออยู่ที่ลบ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดย
คือ จี ดี พี ก่อนหน้านี้โตอยู่ แล้วก็พอหลังจากมีเหตุการณ์เศรษฐกิจ
โตอยู่ ใช่ครับ
จากการเมือง
ถูกครับ
ไตรมาสแรกนี่ก็เริ่มหดตัวแล้ว
ครับ ฮะหดตัวลงมาประมาณลบ
ครับ
สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ขอโทษครับ
คือ quarter แรกก็หดตัว
quarter แรกก็ quarter แรกห้าเจ็ดหดตัวแล้วครับใช่ครับ
ครับแล้ว quarter สองก็เริ่ม
quarter สองเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นเนื่องจากว่าคสช.เริ่มเข้ามานะครับ
คือคือไม่ได้หดตัวมากแต่ก็ถือว่าดีขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อเทียบกับ quarter หนึ่ง
ใช่ครับ
ครับ
จากที่ที่เรียนเมื่อครู่นี้นะครับว่า
ครับ
จากการที่ จี ดี พี ได้หดตัวลงมาประมาณลบ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
สาเหตุหลักๆก็มาจากส่วนประกอบของ จี ดี พี นั่นแหละครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคภาคครัวเรือน
อืม
นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่สี่ของปีที่แล้ว
ครับ
นะครับเรื่องของการบริโภคภาคครัวเรือนเนี่ยหดตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
เมื่อตอน quarter ที่หนึ่งปีห้าเจ็ดเนี่ยลงมาอยู่ที่ประมาณลบ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
สาเหตุก็มาจากการที่ประชาชนเนี่ยขาดความเชื่อมั่นครับ
อืม
ในเรื่องของสภาพการเมืองทำให้มีการระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
ครับ
นะครับประเด็นต่อมาก็เรื่องของการลงทุน
ครับ
นะครับในเรื่องของการลงทุนเนี่ยการลงทุนค่อนข้างชะลอตัวครับในส่วนของการลงทุนทางด้าน เครื่องจักรอุปกรณ์เรื่องของการก่อสร้างซึ่งสอดคล้องกับมูลค่าของการนำเข้า
ครับ
ที่หดตัวลงมาประมาณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับในส่วนที่สามก็เรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐ
ครับ
การใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยอย่างที่เราทราบกันในเมื่อ ที่ผ่านมาก็คือเกิดสุญญากาศทางด้านการเมือง
อืม
นะครับจึงทำให้การใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยค่อนข้างจะประหยัด
ครับ
นะครับ ทำให้การใช้จ่ายของรัฐไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยลดลดลงมาประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับทั้งในส่วนของรัฐบาลเอง
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ
เอ่อ
กับก่อนหน้านี้ไตรมาสก่อนหน้านี้หรือว่าหรือว่าปีเดียวกันก็ไตรมาสเดียวกันปีที่แล้ว
ใช่ครับถูกครับไตรมาสที่แล้วฮะ ไตรมาสที่สี่ครับ เอ่อ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
จากนั้นก็เอ่ออย่างที่เรียนเมื่อครู่ว่าที่ที่ที่ต่ำลงเนี่ยมันจะเกิดทั้งภาครัฐด้วยแล้วก็ของรัฐวิสาหกิจด้วย
ครับ
นะครับในส่วนสุดท้ายคือในส่วนของเอ่อ การค้าระหว่างประเทศ
อืม
เราจะเห็นว่าตัวเลขของการส่งออกเนี่ย หดตัวลงครับเอ่อตอนแรกคิดว่าจะจะจะเพิ่มสูงขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
อืม
นะครับตอนแรกกะคาดคะเนไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่จริงๆแล้วคืออยู่ที่
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
สาเหตุหลักๆก็มาจากเรื่องของเอ่อบรรยากาศทางการเมืองนะครับเรื่องของการที่ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในบ้านเราน้อยลง
อืม
นะครับส่วนนี้เองทำให้เป็นสาเหตุหลักครับที่ทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยหดตัว
อืม
ครับในช่วงที่ผ่านมาครับ
ครับ ครับ คือถ้าดูอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าโดยภาพรวมเนี่ยทุกอย่างชะงักชะงันจากความไม่มั่นใจก็ดีเรื่องของภาครัฐเองก็พอไม่มีรัฐบาลหรือรัฐบาลไม่ขับเคลื่อน รัฐบาลการสเปนเงินคือไม่มีการใช้จ่ายงบประมาณ
ใช่ครับถูกต้องครับครับ
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีผลกระทบโดยโดยทั่วไปที่ทำให้ความมั่นใจก็ดีการบริโภคก็น้อยลงก็เลยทำให้เราเนี่ยมีปัญหา
ใช่ครับ
และไอ้ส่งออกที่เราบอกว่ามันติดลบเนี่ยมันมันเกิดจากอะไรมันก็ไม่น่าเกี่ยวกับในประเทศนี้หลายหลายคนก็สงสัยก็ในเมื่อเขาบอกว่าต่างประเทศก็ดีแต่ทำไมเรายังติดลบอยู่นี่ส่งออกเพราะอะไรครับ
อ๋ออันนี้เนื่องจากว่าต้องเข้าใจอย่างนะครับว่าเอ่อมันลักษณะของเศรษฐกิจของของเราเนี่ยมันมันเป็นลักษณะของ globalization แล้วนะครับมันติดต่อกันไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ลักษณะการส่งออก อืมปัญหาหลักปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของราคาสินค้าเกษตรครับราคาสินค้าเกษตรตกต่ำด้วยนะครับในช่วงที่ผ่านมารวมไปถึงเรื่องของภาวะสงครามที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราจะเห็นว่าในช่วงที่สงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้การส่งออกของเราเนี่ยชะงักชะงักกันไปหมดเลย
อืม
นะครับ
ครับก็แสดงว่าที่เขาโตๆกันเนี่ยมันก็มีผลกระทบ ไม่ได้ทำให้เรานี่เติบโตตามแต่ที่เราส่งออกไม่ได้หรือน้อยลงเนี่ยเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นจากปัจจัยภายในประเทศส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งครับผม
แล้วก็ความสามารถแข่งขันล่ะครับเราเราเป็นยังไงเรื่องนี้
ในส่วนนี้ถามว่าเราก็แข่งขันได้ไหมเราสามารถเราจะสามารถเปิดตลาดได้นะครับในส่วนของทางด้านยุโรปสหรัฐยังเปิดได้แต่ว่าเราจะมาแผ่วในช่วงของในส่วนของจีนในส่วนของภาคภูมิภาคเนี่ยครับซึ่งส่งออกได้น้อยลง
อืม ครับ
นะครับ
แสดงว่าโดยรวมเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายว่าที่มันลดลงเนี่ยมันเป็นทุกประเทศนะบางที่มีผลกระทบก็เลยละทำให้เราเนี่ยส่งออก
ใช่ครับ ถูกครับ ครับ
ชะลอตัวลง
ครับ
ครับ
รวมไปถึงเรื่องของการบอยคอตด้วยครับฮะ
ครับครับแล้วปัจจัยเรื่องการเมืองเนี่ยนะครับพอหลังจากที่อาจารย์บอกว่าไอ้ก่อนเนี่ยมันก็อย่างหนึ่งหลังมาเนี่ยช่วงหลังมาเนี่ยช่วงนี้เป็นยังไงครับหลังจากเรามีคอสอชอเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับผม เออในส่วนหลังเนี่ยความมั่นใจของภาคเอกชนเริ่มดีขึ้น
ครับ
นะครับเอ่อเรื่องของความมั่นเอ่อลักษณะของการบริหารงานของคสช.ที่เข้ามาเนี่ยมีรูปธรรมมากมากขึ้นนะครับ
ครับ
อย่างเช่นในเรื่องของเรื่องของการจำนำข้าวก็ดีนะครับเรื่องของการที่
ครับ
พรบงบประมาณปีต่อไป สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ดี ในส่วนของเรื่องของโครงการปรับเงินในราชการก็ดี
ครับ
สิ่งเหล่านี้นะครับมันเหมือนเป็นเม็ดเงินที่วิ่งเข้ามาในระบบ
ครับ
นะครับทำให้เกิดความเชื่อมั่นของภาคเอกชนจึงทำให้ในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ได้ปรับอัตราการเติบโตของ จี ดี พี ปี ห้าเจ็ด เพิ่มขึ้นจากเดิมจะเริ่มตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งจุดแปด ครับเปลี่ยนมาเป็น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับผม
ก็แสดงว่าโดยความมั่นใจล่ะพอเริ่มมีรัฐบาลเหมือนไม่รัฐบาลถาวรแต่ก็มีเหมือนกับมีผู้นำละ
ครับ
มีการขับเคลื่อนละ
ครับ
ก็น่าจะมีทางทิศทางที่ดีขึ้นความมั่นใจมี
ครับ ครับ
ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นอาจารย์กำลังจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยดีตรงที่ว่ามีความมั่นใจเพิ่มขึ้น
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมครับ ก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ จี ดี พี ขับเคลื่อนแล้วก็เติบโตได้
ใช่ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับก็คงจะเห็นภาพนะครับว่ามีปัจจัยที่เราคงจะได้วิเคราะห์ได้ว่า ก่อนและหลังเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาปัจจัยทางการเมืองก็ดีหรือว่าทางเศรษฐกิจนี่ก็ผูกการเมืองเป็นหลักเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับเราก็ต้องจับตานะครับว่าเอาแล้วจากนี้ไปเนี่ยเมื่อเรามีรัฐบาลเรามีอะไรที่เป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เป็นการขับเคลื่อนเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยนะครับขับเคลื่อนเศรษฐกิจและเติบโตได้อย่างไรช่วงหน้าครับเรามาติดตามครับว่าจากนี้ไปเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นอย่าลืมติดตามครับ ครับผู้ชมครับกับรายการ Thai ไฟนะครับเรากำลังคุยกันเรื่องของเศรษฐกิจครับเมื่อครู่ตอนต้นรายการนะครับผมได้พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจแล้วโดยเฉพาะท่านอาจารย์นะครับประภัสสรท่านก็พูดว่าวันนี้เรื่องของเศรษฐกิจนะครับปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยนะครับขาดความเชื่อมั่นคือเรื่องของการเมืองช่วงนี้ครับเราจะมาคุยกันต่อครับว่าจากนี้ไปเมื่อการเมืองสงบแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นเชื่อมั่นได้ไหมครับว่าเศรษฐกิจจะดีแล้วอะไรที่เราจะฝากอนาคตได้กับเศรษฐกิจจากนี้ไปอาจารย์ครับอย่างที่บอกครับว่าวันนี้ใครๆก็คาดหวังแล้วก็รอคอยนะครับว่าเศรษฐกิจน่าจะดีนะมันจะดีจริงไหม
ครับผมก่อนอื่นเนี่ยต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับท่านอาจารย์ครับคือว่าอย่างที่กล่าวไปเมื่อครู่นี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นผลกระทบทางด้านบวกนะครับ
ครับ
มันก็จะมีผลกระทบทางด้านลบอีกส่วนหนึ่งครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างที่เราคุยกันมาเมื่อครู่นี้ก็คือเรื่องของด้านของการส่งออก
อืม อืม
ซึ่งเรายังส่งออกได้ไม่มากเท่าที่ควรนะครับคือก็ยังคาดหวังได้ไม่เต็มที่นะครับนั่นก็คือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเก็บภาษีครับปีที่แล้วเราเก็บภาษีได้ไม่เข้าเป้านะครับ
อืม
หายไปประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับซึ่ง
คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ประมาณเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับประมาณนั้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์
จาก
จากของปีที่แล้วนะครับ
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งจึงทำให้กรมสรรพากรในในปีหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านก็ได้ตั้งเป้าไว้เพิ่มสูงขึ้น
ครับ
จากเดิมเนี่ยตั้งเป้าไว้เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เก็บให้ได้ยอดประมาณ
อืม
หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท
อืม
นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกอีกมุมหนึ่งซึ่งเป็นผลกระทบด้านลบแต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะมีบทบาทในอนาคตก็คือเรื่องของภาวะเงินเฟ้อครับ
ครับ
คือเม็ดเงินต่างๆที่รัฐบาลใส่เข้ามาเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของเอ่อโครงการปรับเงินเดือนข้าราชการก็ดีหรือว่าในส่วนของปัญหาสงครามที่เกิดขึ้นก็ดีส่วนนี้จะมีผลครับจะมีผลทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อได้ในอนาคตเพราะว่าอย่าลืมว่าบ้านเราเนี่ยผูกขาดกับน้ำมันดิบของโลกเนี่ย
ครับ
เอ่อเราซื้อน้ำมันดิบเข้ามาเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันดิบทั้งหมดในบ้านเราเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของราคาน้ำมันในตลาดโลกนั่นย่อมส่งผลกระทบต่อบ้านเราด้วย
อืม ครับ ครับ
คือคือเราประมาณการกันว่าถ้าราคาน้ำมันดิบขึ้นไปถึงร้อยเอ่อขึ้นไปถึงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาร์เรลเหรียญต่อบาร์เรลแล้วแล้วก็
ครับ
จะมีผลกับภาวะเงินเฟ้อในบ้านเราครับจะเกิดเรื่องของเอ่อราคาสินค้าที่สูงขึ้นเรื่องของ
อืม
การจับจ่ายใช้สอยที่อาจจะหดตัวลงไปอีกนะครับเรื่องของการส่งออกด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาเงินเฟ้อส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วมาจากต่างประเทศครับเป็นส่วนใหญ่นะครับปัญหาอิรักปัญหาซีเรีย
ครับ
ตรงนี้ส่งผลให้ ราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้น
แต่ดูเหมือนสถานการณ์ปัจจุบันราคาน้ำมันก็ยังไม่ได้ขยับตัวในลักษณะที่แกว่งตัวทำท่าเหมือนจะขึ้นไปเยอะยังไม่ขนาดนั้น
ใช่ครับ
ก็ยังอยู่ในจะบอกว่าต้องอยู่ในช่วงของ การแกว่งตัวที่แคบๆอยู่
ใช่ครับ
ไม่มากเราจะไปกลัวไหมครับต้องไปกังวลหรือเปล่าเรื่องนี้
ใช่ครับ เอ่ออย่างที่ผมเรียนเมื่อครู่นี้ว่าถ้าน้ำถ้าราคาน้ำมันดิบเนี่ยไม่สูงขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็ยังถือว่ายังยังคงอยู่ในภาวะที่ปลอดภัย
ครับ ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบ้านเราก็มีเรื่องของการเอ่อ ตรึงราคาน้ำมันเอาไว้ด้วยนะครับส่วนหนึ่งซึ่งรัฐบาลเนี่ยเข้ามาดูแลตรงนี้นะครับ
อืม ครับ
ทั้งเรื่องของน้ำมันดีเซลแล้วก็เบนซินนะครับแต่ว่าอย่างทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกครับว่าถ้าราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นไปสูงมากๆนะครับเกินกว่าที่เราจะตั้งรับไหวเนี่ย
ครับ อืม
ราคาสินค้าในในประเทศเราก็จะสูงขึ้นครับ
ครับ ครับแล้วนอกจากปัจจัยเรื่องที่บอกว่าราคาน้ำมันก็เป็นผลส่วนหนึ่งที่เราจะต้องกังวลนะเรื่องเงินเฟ้อซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่กับมีผลกับเราหรอกยังอีกไกลถ้าเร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 าเห็นภาพนะ
ครับ ครับ
อาจยังไม่รู้สึกว่ามันเข้ามาใกล้ๆ เอาเป็นว่าถ้าเทียบเรื่องของการเมืองเนี่ย จะมีผลไหมจากนี้ไปดูจากนโยบายรัฐบาลเองก็บอกว่า คงจะมีการขับเคลื่อนเพราะว่ามีมีโปรเจกต์เยอะแยะที่รออยู่ข้างหน้านะพร้อมที่จะใช้จ่ายพร้อมที่จะใช้เงิน
ครับครับค่ะใช่ครับ ครับ
แล้วก็นี่ก็ใกล้ปีสิ้นปีงบประมาณปีที่แล้วเนี่ยนะปีเนี้ยของปีนี้ซึ่งจะขึ้นงบประมาณปีใหม่เนี่ย
ครับ ครับผม
น่าจะมีการใช้เงินล้างท่อไปเยอะแยะเลยคิดว่าจะมีผลกับเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ของประเทศเราไหม
เอ่ออย่างอย่างที่เรียนนะครับว่าน่าจะโตขึ้นนะครับ
ครับ
อย่างน้อยก็แต่ว่าอาจจะไม่ไม่ถึงขนาดมากมายนะเพราะอย่างที่บอกว่ามีภาวะอื่นๆเข้ามาแทรกซ้อนด้วยตอนแรกเราคาดการณ์ไว้ว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์ปัญหาทางด้านสงครามเข้ามาเนี่ย
อืม
เราน่าจะโตขึ้นถึงประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า
ครับ
นะครับแต่ว่าเมื่อมีเหตุการณ์ตรงนี้เข้ามาเนี่ยคงจะต้องมีการกลับมาทบทวนกันใหม่อีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่า เป้าของ จี ดี พี ปีหน้าเนี่ยควรจะอยู่สักประมาณเท่าไหร่ครับ
แสดงว่าอาจารย์กำลังมองว่าไอ้สงครามที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีผลต่อการส่งออกเลยครับหรือไง
เออ
หรือว่ามันมีผลกับการบริโภคของเราหรือเปล่าภายใน
มี จะมีผลในเรื่องของหลายๆอย่างครับเรื่องของการลงทุนระหว่างประเทศเองก็ดีนะครับเรื่องของ การเอ่อการส่งออกสินค้าก็ดีเพราะว่าอย่าลืมว่าอิรักก็เป็นประเทศที่เราส่งสินค้าออกไปด้วยเหมือนกัน
ครับ อืมครับ
นะครับ รวมถึงประเทศในแถบ ตะวันออกกลางด้วยเหมือนกันที่เราส่งสินค้าออกไปนะครับซึ่งตรงนี้แน่นอนว่าย่อมมีผลกระทบนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งส่วนนี้ จึงทำให้เราต้องมานั่งประมาณการกันใหม่อีกทีนะครับว่าจริงๆแล้วเราจะโตเนี่ยสักเท่าไหร่ครับ
ครับในใจคิดว่าถ้ามองจากโดยภาพรวมเนี่ยในครึ่งปีหลังเราเนี่ยน่าจะมีสัดส่วนของ จี ดี พี ที่ถ้าบอกว่าต้นปีมาเนี่ยครึ่งปีเนี่ยตัวเลขหลายๆค่ายก็บอกว่าประมาณหนึ่งกว่าสองนะ แต่ถ้าครึ่งปีหลังเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันจะโตสักกี่เปอร์เซ็นต์
ในความคิดของผมแล้วผมคิดว่า เอ่อโตขึ้นครับ แต่เพียงแต่ว่าณเวลานี้
ครับ
คือมันเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นที่เพิ่งจะใส่เงินเข้าไป
ครับ
ผลที่จะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยน่าจะไปขึ้นเอาเกิดขึ้นตอน
อืม
quarter ที่สี่
อ๋อก็คือไตรมาสหลังเนี่ยนะอาจจะมีผลซึ่งถ้ามองโดยรวมแล้วนี่ไปถึงสี่ถึงห้าไหมอาจารย์มองนี้
ซึ่งจะเห็นผล ครับ ผมว่าไม่น่าจะถึงครับ
ไม่ถึงนะ
น่าจะประมาณสามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์กว่านะครับ
เป็นอย่างมากครับผม
งั้นถ้าเฉลี่ยทั้งครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังเอารวมแล้วก็น่าจะสักสองกว่า
ครับ
ไม่เกินสามนะ
ครับ
ครับ หลังจากนี้เนี่ยถ้าบอกว่าเอาละถ้าดูการเมืองก็น่าจะลงตัว settle ดีแล้วนะมีรัฐบาลแล้วอีกไม่นานเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนี้เนี่ยเรามองไปแล้วเนี่ยข้างหน้าเลยเนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงประเทศไทยเราเนี่ยมองความสามารถเราพูดถึงขีดความสามารถกันนะอาจารย์คิดว่าเราแข่งขันก็ได้ไหม
ครับ เอ่อในความเห็นของผมเนี่ยคิดว่าแข่งขันได้ครับเพียงแต่ว่า
ครับ
สิ่งที่เป็นปัญหาหนักแล้วค่อนข้างจะค่อนข้างจะเป็นปัญหาซึ่งเป็นปัญหาโครงสร้างพื้นฐานเลยก็คือเรื่องของการศึกษา
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ มันจะทำให้เกิดในเรื่องของ ลักษณะของการที่ เอ อี ซี เข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่สามารถปรับตัวได้ทันกับกับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต
ครับ ครับ
ครับตรงนี้ซึ่งซึ่งเราค่อนข้างจะวิตกกังวลอยู่วิตกกังวลอยู่ในในส่วนของเรื่องของภาษาก็ดี
ครับ
เรื่องของความรู้การศึกษาของของเด็กไทยเราเองก็ดีนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าจะเอามาคิด มากขึ้นนะครับกับการที่เราจะเตรียมพร้อม
อืม
ในสิ่งที่ เอ อี ซี จะเข้ามาในอนาคต
ครับ
ครับ
แต่ว่าความสามารถเราเองเนี่ยก็ต้องปรับตัวด้วยนะเพราะว่าเราเองถ้าดูจากแรงกิ้งเราก็ยังไม่ได้ถือว่าอยู่อันดับต้นๆอยู่ระดับท้ายๆด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีผลระยะระยะยาวมากกว่าที่บอกว่าการแข่งขันของเราความสามารถก็มาจากคนนะครับแต่ถ้าคนเราไม่เก่งก็คงจะสู้เขายากเหมือนกัน
ถูกต้องครับ ครับ ครับ ครับผม
แต่ถ้าโดยทรัพยากรนี่อาจารย์มองคิดว่าความสามารถแข่งในแง่ของเอ่อการที่เราเป็นศูนย์กลางเนี่ย จะเป็นไปได้ไหม
เอ่อถ้ามองในแง่นั้นผมว่าเป็นไปได้ครับเพราะว่า
ครับ
อย่างน้อยเราก็เป็นถ้ามองในแง่ของแผนที่ทางภูมิศาสตร์แล้วเนี่ยเราก็แทบจะเป็นศูนย์กลาง
ครับ ครับ
นะครับซึ่งแน่นอนว่าการลงทุนต่างๆนะครับเรื่องของการลงทุนเรื่องของเม็ดเงินต่างๆน่าจะไหลเข้ามาสู่ประเทศเรามาก
ครับ
คำถามต่อมาก็คือว่าเราจะตั้งรับตรงนี้ยังไงนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาที่ที่มันแทนที่ผลดีกลับเป็นผลเสียเข้ามาด้วย
อืม ก็ต้องปรับตัวด้วยนะ
ใช่ครับถูกครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับก็คงจะเห็นภาพนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ย สังคมไทยของเรานะหลังจากที่เราผ่านร้อนผ่านหนาวก็ว่าได้นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วแล้วเราก็กำลังจะผ่านมันไปเนี่ยนะน่าจะเป็นโอกาสมากกว่าเพราะว่าถ้าดูจากสภาพความมั่นใจของผู้คนการบริโภคแล้วก็ความสามารถแข่งขันแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ด้อยหรือว่าเป็นอะไรที่เป็นอุปสรรคมากนักเพียงแต่ว่าเราจะปรับตัวอย่างไรแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถแข่งขันได้ด้วยโอกาสที่รออยู่ข้างหน้านะครับวันนี้ประเทศไทยเรายังรอโอกาสมากมายที่เกิดขึ้นซึ่งเราเองต้องพัฒนาและปรับตัวนะครับผมเชื่อแล้วกันครับว่านี่คือส่วนหนึ่งที่น่าจะเป็นองค์ความรู้แล้วก็เป็นแนวความคิดที่นั้นมีแนววิธีคิดที่จะปรับตัวนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราทั้งสองท่านทองขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับข้างหน้าครับเรามาติดตามกันใหม่ครับเรื่องของเศรษฐกิจ ติดตามชมนะครับครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ